สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋โตโต้คาที่สุดรถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ค่ะ โอ้โห วันนี้ร้อนแรงมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าเราอยู่กับตัว Hilux Revo 2.8G Double Cab 4 Wheel รถปี 2018 สีแดงแรงฤทธิ์คันนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าไปที่ไหนนี่ขับไปไหนมีแต่คนหันมองอย่างแน่นอน แค่สีก็สะดุดตาแล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เขาก็จะเป็นโฉมปี 18 มีการปรับด้านหน้า ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ กระจังด้านหน้าของเขาจะเป็นกรอบโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำเมทัลลิกแบบนี้เลย และตัดกับตัวสีรถสีแดงได้แบบลงตัวมากๆค่ะ ไฟหน้าตัว G นะคะ จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daylight LED มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็ช่องลมช่องระบายอากาศด้านล่างสีดำค่ะ ถ้าเป็นราคาป้ายแดงคันนี้จะอยู่ที่ 1,153,000 บาทค่ะ มาดูกันก่อนกับตัวล้อนะคะล้อที่ได้เนี่ยจะเป็นล้อแม็กนะจ๊ะจากทาง Toyota ยางปี 2021 ขับขี่ได้แบบสบายๆนะคะกระจกมองข้ามเป็นตัวโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่จับประตูก็เป็นตัวโครเมียมและเป็นตัว smart keyless ด้วย ตัวนี้ double cab 4 ประตูจ้ะแล้วก็เป็นตัวยกสูงนะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำสะดวกสบายในเรื่องของการขึ้นลงค่ะ สำหรับด้านท้ายนะคะ ตัวกระจกก็จะเป็นระบบไล่ฝ้านะคะ ด้านหลังมีไฟเบรกวิสามีกล้องมองหลังที่จะเป็นตัวโครเมียมนะคะแม็กไลเนอร์สภาพสวยพร้อมใช้งานค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถ เราไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะ มาดูกันต่อกับด้านในตัวรถนะคะ ด้านในเป็นโทนสีดำใหม่นะทุกคน คอนโซลด้านหน้านี่ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีคราบเก่านะจ๊ะ เพดานดูใหม่ดูสะอาดค่ะเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสมบูรณ์เลย ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยขาดนะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วย ตัวนี้จะเป็น push start เหยียบเบรกกด start ได้ พวงมาลัยก็จะเป็นตัว multifunction ไม่โทรมไม่ช้ำนะคะ ตัวนี้ สามารถปรับ volume ได้นะ แล้วก็มีตัว cruise control ให้ด้วยค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียนะคะ ตัวนี้หน้าจอ touch screen มีแผนที่ให้ ด้านล่างแอร์เป็นระบบดิจิตอลค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัว 4 wheel เลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ขับ 2 ขับ 4 ตามพื้นที่การเดินทางของคุณเลย มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ค่ะ มี AUX USB มีตัดการทำงาน 2 ล้อหลัง มีลงทางลาดชัน การทรงตัวแล้วก็ start stop ค่ะ ที่วางของที่วางแก้วเกียร์ออโต้6 สปีดมาพร้อมกับ Eco Mode Power Mode ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์มาพร้อมกับช่องเสียบไฟ ซ้ายมือเป็นตัว cool box และช่องใส่เอกสารได้แอร์แบ็กรอบคันค่ะ นี่คือโซนด้านหน้า เดี๋ยวเก็บภาพไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือโซนด้านหลังเบาะสวยงามค่ะทุกคนค่ะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดเช่นเดียวกันเลย และมีตัวยึดเบาะคาร์ซีทให้ด้วยนะ ตรงกลางถ้าไม่มีคนนั่งดึงออกมาได้แบบนี้จ้ะเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้ มีแอร์ให้พร้อมแบบนี้ได้ความเย็นทั่วถึงแน่นอน แล้วก็มีเป็นที่แขวนของนะจ๊ะซ้ายขวารองรับน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลกรัมค่ะ ได้ลำโพง 6 ตำแหน่งด้วยกันสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,800 ซีซีนะคะ ให้กำลัง 177 แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรค่ะ ดูภายนอกดูภายในกันแล้วนะคะ คันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราเนี่ยขายอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วย ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%เลือกการผ่อนแบบสบายๆนะคะ ได้ยาวนานถึง 84 เดือนเลย และเรามีบริการหลังการขายค่ะ กับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง 2 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ยังไม่หมดตอนนี้ยังมีกับโปรโมชั่นและแคมเปญสุดพิเศษอีกมากมายรอคุณอยู่ค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้กับเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ YouTube โตโต้คาร์ Channel หรือว่าจะเป็น Line TikTok Instagram เว็บไซต์ รวมไปถึงกับหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 0837777747 และ 0837777757 ค่ะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ บอกเลยว่าสิ่งนี้หายากมากทุกคนค่ะ มาไวไปไวอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ราคาจับต้องได้เป็นรถสวยขับสภาพเกรด A ขับขี่สะดวกสบายกับตัว 4 Wheel ขึ้นเหนือล่องใต้ไปได้แบบสบายๆเลยค่ะ ใครสนใจซื้อได้ต้องรีบซื้อเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของเกดแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ